สวัสดีค่ะ มาพบกับธัญญ์เด็กพิเศษถอดรหัสนะคะ ไม่ให้เสียเวลาไปนาน มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่ากับคนเกิดวันเสาร์เลยค่ะ การงานเดือนนี้มักมีงานเข้ามาให้ได้รับผิดชอบเพิ่มขึ้น แต่มักมีปัญหาเข้ามาด้วย ควรรักษาความซื่อสัตย์ยุติธรรมในการทำงาน พยายามคุมอารมณ์ อย่าใจร้อนจะผ่านปัญหาได้ และอาจมีข่าวดีในงานพิเศษอื่นๆเข้ามาได้นะคะ การเงินเดือนนี้อาจไม่คล่องมือ พยายามควบคุมการใช้จ่าย อย่าเพิ่งลงทุนอะไรที่มากเกิน ลองมองอะไรที่ใกล้ตัวมาดัดแปลงให้เกิดรายได้ และอาจต้องใช้จ่ายเกี่ยวกับการซ่อมแซมรถหรือเครื่องมือในการทำงานอาจเสียหายได้นะคะ ความรักในเดือนนี้ค่อนข้างมีความห่างเหินกันบ้าง อาจเป็นเพราะความกังวล คิดมาก ระแวงต่อกันมากเกินไป ทำให้ความรักไม่ค่อยสดใส จนอาจทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ และควรระวังปัญหากับผู้ใหญ่หรือลูกหลานในครอบครัวได้นะคะ สุขภาพควรระวังในเรื่องของความเครียดสะสมมาก ส่งผลต่อร่างกายอาจทำให้เกิดกรดไหลย้อนขึ้นได้นะคะ จบแล้วนะคะ ธัญขอฝากผลงานถอดรหัสดวงรายเดือนไว้ในใจผู้ชมทุกท่านหน่อยนะคะ ขอกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับธัญด้วยนะคะ แล้วอีกอย่างกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดวงต่อไปค่ะ มาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ